สวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับสนางพาแซ่บเนาะพี่น้อง มื้อนี้สนางก็สิมาแกงอ่อมเขียดเด้อพี่น้องใส่หวายแล้วก็ผักรวมๆต่าง ต่างพี่น้อง สนางก็มาเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้ก็นำยานาง อันนี้ก็เขียดมีแต่เขียดไม่ไข่พี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่บักใหญ่ มีเห็ดมีหวายนำเด้อพี่น้องแล้วก็ผักรวม มื้อนี้สนางสิมาตำข้าวเบื่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็ตำข้าวเบื่อเลยนะพี่น้องมันสนางก็สิเอาน้ำจะนางเทลงนี้ไปเลย วันนี้เราก็เกมแกงกันเลยพี่น้อง วันนี้เราก็ใส่น้ำจะนางถอกสมอเลยพี่น้องมีใบหัวชิงไข่ในสนางใส่ นี่เราก็เอาหมอไปข้างกันเลย หลังจากหมอผดแล้วสนางก็สิเอาเขียดลงก่อนเลยพี่น้อง แล้วเราก็จะเอาข้าวเบื่อลงไปน้ำหลัง วันนี้เราก็จะนำปลาแดกลงไปเลย วันนี้ก็ตามด้วยข้าวเบื่อเลยพี่น้องใส่ข้าวเบื่อ วันนี้เราก็ต่อด้วยผงนัว ช้อนหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเกลือลงไป
เอามาพี่ดู บ่
ใส่อีกหน่อยหนึ่งเกลือหน่อย แล้วก็คลุนคลุน นางฟ้าด้วยพี่น้องสนางจะเห็นนางฟ้าลงไปใส่ก่อน ผักเขาจะเอาลงไปนำหลังหัวยันผักเปื่อยก่อนนะพี่น้อง แกงอ่อมเนี่ยลักๆขาผักซีไม่ได้เลยพี่น้อง คันเขาขาผักซีมันจะบ่หอมผักซีหรือผักนางตู สาวนางก็ใส่หัวหวายลงไปเลย
อะไรนะ
ใส่หัวหวายไปนะมันจังขมๆ เฮากาว่าเฮ็ดเฮากาสิสุกแล้วเฮาก็จังเอาผักลงไปเลย บัดนี้เฮาก็เอาผักลงไปเลยพี่น้องตามด้วยผัก
จะไปเห็นมันเดียว
รวมลงไปมีผักขมผักซี
มา มันยังเจ้ายังบ่ได้ซื้อ เจ้าแล้วนะนี่นี่นี่ เจ้ายังเก็บเงินอยู่
บัดนี้เราก็ต่อด้วยผักนางตู่เลยพี่น้อง เอาลงใส่ไปจังหอม หอมหอมหอมพี่น้อง หอมทั้งผักชีหอมผักนางตู่หอม ชิมกันแบบนี้
อร่อย
อืมแซ่บแซ่บปรุงได้แบบนี้พี่น้อง บัดนี้สนางก็สิมาทอดไข่ต่อ ให้เด็กๆกินพี่น้อง
แม่เอาไข่แม่เอาปลาหมึกใส่ไข่เอาละเด้อ ใส่ไข่ดาว
ทอดทอดสามหน่วยก็พอนะลูกเนาะ เอาสี่ซะ
เอาสี่ซ่าคนมีสี่คนทางเจ้านำ
อ๋อน้ำบวงมาให้แม่ไว้ บัดนี้ค่ะก็มาปรุงรส ใส่รสดีไปนิดนึง
ให้เฮาเดินเนี่ย เดิน
ตามด้วยผงนัวนิดนึง ตามด้วยเกลือด้วยพี่น้อง อันนี้ค่ะก็มาตีมันแตกๆ บัดนี้ค่ะตีแล้วแล้วสนางก็สิใส่ปลาหมึกด้วยพี่น้องตัวคางปลาหมึกมาเลย
แม่เอาน้ำมันใส่บ่ไปนี่ แม่เอาข้าวเสียตัวนี้
ปลาหมึกสนางก็ลวกสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วสนางก็สิมาตีใส่ไข่นั่นแหละ ให้เด็กๆบัดนี้ค่ะก็มาเกียมทอดกันเลย นางวันใหม่เพิ่นก็เอาน้ำมันถอกลงเลยพี่น้องเพิ่นก็ซอยแม่ น้ำมันเฮาก็ผดได้ที่แล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเอา ไข่ลงไปเลย บัดนี้ทอดไข่เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แกงเขียดเฮาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ห่อสมหน่อไม้เมื่อนั้นเลยพี่น้อง อันนี้ก็ทอดไข่เสร็จไปที่เรียบร้อยมามามากินข้าวเช้านำกันพี่น้องแซ่บแซ่บเมื่อสุขุสุคน สบายดีพี่น้องอีกรอบยามเช้าเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มามามากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
อืมจะสวยนี่
เออเออ
อะไรหลายค่ะ
อืมเอา
เราคือบ่ได้ตัวเลย
เอา
เอาสบายดีพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีป้าลุงมาสิจังอะ ก็ที่ใส่นี่นะลูก เอาข้าวปั้นเอาน้องมิวปั้นเอาแล้วก็ปั้น
หรอ พ่อจะตัดเอากิน
เรื่องไหนตั้งให้บ้างอ่ะ เลยอันเราบอกกินเขียด อ่ะ ไหนดูเอากันได้ ห่อสม สมน้ำมันสนางเห็ดมาเลยพี่น้อง ใส่หนังหมู เออเอาน้ำมากินก่อนเลยพี่น้อง กินข้าวเด้อ
เออหำ หำ
จะบ่เอางัว
หาลักมาดูหำ หาลักงัวมาดู หาลักงัวมาดูจะผูกลักงัวนี่ ที่บอกเลขเธอพุทธสามโต
หากบ่ได้ซื้อ
โอ้ยว่าจะไปซื้อแล้วลบออกลบเข่าอยู่ว่านนี่
เออบอกเลขยังค่ะ
เอาเลขหารแปดมันบอกแปดสี่สามมันออกแปดศูนย์สาม
แปดสี่สาม
เออ
เออ
มันทำบ่บอด
เพิ่นมาเลี้ยงงัวในเฮือนพี่น้อง หาเฮือนสนางเด้ตัวเป็นเห็ดกำแพงสูงๆเลย
เอิดมันรักมันยังเลย
แล้วมาผูกมา เดี๋ยวเมื่อกับบอลข้อ
หญ้าลายเลยพี่น้องอยู่ใน
มันบอกเท่านั้นแล้วบอกเลข
แล้วเพิ่นเอามา เออ
เนี่ยเมื่อเนี่ยก็มาผูก
ซื้อแปดสี่สามซื้อแปดศูนย์สามซื้อแปด แปดสามน่ะเธอก็ได้
เออ
รับมันก็บอกขับอันนี้เหรอ
ไพวันฮะ
แล้ว
เท่าแหร่ถือร้ายได้เท่าแหร่
เออ
เงินสองสามแสนบาท
อืม
จะนายจะนายจะเกลือหรอกแน่เพิ่งแน่ เกลือไก่
<laughs> เออ
กินนี่เห็นมันจอบบุกหัวเห็นเลยเห็นแล้ว
ตัวไก่เออ มามาพี่น้อง กินข้าว
แต่ว่ามันเคยหลินน้ำน้ำนั่นเล็บน้อยแหละ แต่ว่า
ข้าวบางอัน
ลองกินดูอ่านเขียนนะ
แล้วมากินกับยาอะไรมั้ง
อันนั้นเป็นแบบแต่ละมือเคยกินบ่อ่าน
จะจะเป็นงานกับสงกรานต์
เขาก็คือไป
ไปลงแข่ง ไปบ้าน เพื่อรสชาติมันไปนั่ง
เอาเลยเหรอ กินลูกน้ำทำไมเนี่ยพี่น้อง คนน่ะ กินข้าวมากินกับน้ำเลยพี่น้อง
เขาก็มากินข้าวกับน้ำ
มันก็คือกันนะ
เด็กๆเพิ่นก็อิ่มหมดแล้วพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่สนาง พากันไปหลินมาละกินอิ่มนะ แกงแกงเขียดไม่ไข่อะแต่พัก คลิปนี้สาวนางก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย